สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ก็จะพาทุกคนมาดูอ่ากวักอ่าใบเตยจ้ะ ต้นใบเตยด่างเหลืองเนาะ ตัวนี้ทานได้นะคะ เราชำใบเตยด่างเหลืองเอาไว้เนาะ คลิปที่แล้วทุกคนจำได้ไหมคะ พอแต่เราตัดเนาะหน่อน้องก็ออกมาเลยค่ะ แทนแทนแทน กอใหญ่มากๆเลย ดูสิ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ อ่า ถ้าภาษาคนเลี้ยงไม้เขาก็จะเรียกว่าอ่า ดอกเบี้ยงอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นใบเตยด่างเหลืองของสวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ออกมาอีกสองหน่อนะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็แตกยอดออกข้างบนนี่สองยอดเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม อ่า เราก็จะได้เป็นหนึ่ง ถ้าเราตัดตรงนี้ไปชำเนาะ มีรากแล้วเนาะ เห็นไหมคะเนี่ยรากเขาค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อ่า มีรากแล้วถ้าเราตัดไปชำเนาะ เราก็จะแบ่งอยู่ที่ อ่า ต้นละประมาณ สี่เก้าเก้า รวมส่งนะคะ อ่า คนไหนสนใจก็จองได้ค่ะ แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็เดี๋ยวจะตัด จะตัดชำเนาะ แล้วก็จะพาทุกคนมาดูอีกกอนึงค่ะ อันนี้เห็นไหมคะเนี่ยเลี้ยงมาตั้งนานแล้วเนาะ เนี่ยกว่าจะโตเนาะ อันนี้ก็ อ๋อ เขาก็ เขาก็ติดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะลอง อ่า เปลี่ยนวัสดุปลูกให้ดูนะคะว่า อ่า แม่เขาจะ จะ จะ จะดีขึ้นไหม แต่ว่าก็ อุ๊ย มีรอยเน่าด้วยค่ะ ดูสิเห็นไหม เลี้ยงไม่ได้ง่ายนะคะ ทุกคนเลี้ยงยากอยู่ค่ะ นี่จ้ะ เห็นไหมคะ นี่รอยเน่า เน่ายอดเนาะ แต่ว่าเขาก็ยังรอดอยู่นะคะ เนี่ยเราก็เด็ดออกมาเห็นไหมคะเนี่ย ไม่ใช่เลี้ยงง่ายๆนะจ๊ะ นะมาแม่น้อง เอ ที เอ็ม จะพาไปดูอันที่เราชำน้ำไว้ ตัวนี้จะเป็นเตยด่าง ด่างขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเตยด่าง ด่างเหลืองค่ะ แต่ก็คือทานได้ทั้งสองอย่างเนาะ แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็ชำเอาไว้ ชำชำทิ้งเอาไว้นะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ชำไว้อีกกอนึงก็จะตั้งแม่เหมือนกันเนาะ กอนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ แล้วทีนี้มาดูกอนี้กันนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกจากกอนี้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นสูตรของสวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ค่ะ การจะชำใบเตยให้ติดเนาะ บางคนเขาก็บอกว่าแม้จะเป็นใบเตยด่างเขียวก็ปลูกยากเหมือนกันนะคะ เราจะมีสูตรคือการนำตัดตัดมาแล้วก็มาแช่น้ำแบบนี้ค่ะ กิ่งนี้รอดแล้วนะคะ รากกำลังมาเลยค่ะ แต่ว่าทุกๆสองวันสามวันเราต้องมาเปลี่ยนน้ำในแก้วนี้นะคะ ไม่งั้นน้องไม่รอดค่ะ เห็นไหมคะ นี่รากมาแล้ว อันนี้แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็จะแช่ให้รากเขาออกมาก่อนเนาะ สักประมาณเดือนหนึ่งถึงจะนำลง อ่ากระถางชำปลูกเนาะ เอาไว้แบ่งเพื่อนๆกันค่ะ แต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่นี่สี่เก้าเก้ารวมส่งนะคะ ถ้าต้นเล็กอาจจะแบ่งอยู่ที่ อ่า สามห้าเก้าก็ได้ค่ะ รวมส่ง ใครอยากได้ก็ทักแชท inbox มาเนาะ อันนี้จะเป็นต้นที่หนึ่งนะคะ ที่เราชำเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นที่หนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นต้นที่สองค่ะ เห็นไหม นี่ดูสิ ขนาดเล็กๆนี่ เราแช่น้ำเอาไว้แทนแทนรากมาแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะชำเนาะชำเอาไว้แบ่งปันเพื่อนๆกันนะคะ ต้นเล็กๆก็พาราเบาๆค่ะไม่แรงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นนึงค่ะ นี่ก็น่าจะรอดนะคะ แต่รากยังไม่มาเนาะแต่แต่ดูดูแล้วรอดค่ะ เพราะว่าแม่น้องจากประสบการณ์แม่น้อง เอ ที เอ็ม เนาะแม่น้อง เอ ที เอ็ม คิดว่ารอดค่ะ เพราะว่าเราชำไว้ประมาณสามอาทิตย์แล้วค่ะ เอ่อเราเราชำไว้ห้าต้นนะคะ ตุยไปสองต้นค่ะ รอดสามเนาะอันนี้ก็รากก็กำลังมาค่ะ เราก็จะขยายจำนวนออกไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเป็นเป็นการขยายพันธุ์ที่ยากมากๆเลยค่ะ อ่าจากประสบการณ์ต้นนี้แม่น้อง เอ ที เอ็ม เลี้ยงมา ตั้งแต่รับมานี่ปีครึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทักมาหลายคนเหมือนกันค่ะ ทักแชทมาเนาะเอออยากขอแบ่งอะไรอย่างนี้ แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็จะแบ่งปันนะคะ แต่ขอเวลาทำจำนวนก่อนค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยอ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคนพากันไปทำตามกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ